insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไพศาล พืชมงคล เตือน บ้านเมืองวิกฤตสับสน ยันพลเอกประวิตร รักษาการนายก มีอำนาจเต็มยุบสภา ปรับครม.ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ อย่าคิดว่าพลเอกประวิตรใช้อำนาจไม่เป็น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วย รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ไพศาล พืชมงคล หัวข้อ อย่าเอาขื่อแปบ้านเมืองมาเป็นของเล่น มีรายละเอียดดังนี้ อย่าเอาขื่อแปบ้านเมืองเป็นของเล่น หนึ่ง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประวิตร รองนายกอาวุโสลำดับหนึ่ง จึงรักษาการนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ แต่ไม่ทันข้ามวันก็มีมือดีเริ่มหยั่งกระแส จะเปลี่ยนผู้รักษาการนายกรัฐมนตรี จะให้พลเอกประยุทธ์ รัฐมนตรีกลาโหม มารักษาการนายกรัฐมนตรี อย่าขยับเลย หมากตานี้เดินไม่ได้ สอง การรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ให้รองนายกอาวุโสลำดับหนึ่งรักษาการ ซึ่งได้แต่งตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว โดยคำสั่งนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ สาม การรักษาการแทนเป็นคนละเรื่องกับการปฏิบัติราชการแทน ซึ่งเป็นกรณีที่นายกรัฐมนตรียังอยู่ และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ และแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหลายเรื่อง ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน พลเอกประวิตรรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เพราะคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สี่ พลเอกประวิตรจะไม่สามารถรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีได้ จะมีได้ก็เฉพาะกรณีที่ไม่อยู่ หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีลำดับถัดไปที่มีการมอบอำนาจลำดับอาวุโสไว้ ก็จะรักษาราชการแทน คือนายสุพัฒน์และนายอนุทินโดยลำดับ ห้า ในฐานะผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรมีอำนาจเต็มที่จะยุบสภา หรือปรับคณะรัฐมนตรี หรือเปลี่ยนลำดับอาวุโสของรองนายกรัฐมนตรี และมีอำนาจในการทำหน้าที่ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการตามรัฐธรรมนูญด้วยที่สำคัญเป็นผู้ใช้อำนาจตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะสั่งการใดๆก็ได้ตามพระราชกำหนดว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินรวมทั้งการปลดหรือย้ายทั้งข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำ บ้านเมืองวิกฤตสับสน เพราะใช้กฎหมายเป็นของเล่น บิดเบือนการใช้อำนาจและบิดเบือนกฎหมาย ดังที่มีบทพระราชปรารภไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว สำนึกและสำเหนียกกันบ้างเถอะ อย่าได้ซ้ำเติมบ้านเมืองให้วิกฤตไปมากกว่านี้เลย และอย่าคิดว่าพลเอกประวิตรจะใช้อำนาจไม่เป็น นอกจากนี้นายไพศาลโพสต์ข้อความเรื่องพลเอกประวิตรรักษาการแทนนายกได้สองแนวทางหนึ่ง รักษาการแบบยามเฝ้าบ้าน รอผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ คือถ้าตัดสินยกคำร้องพลเอกประยุทธ์ก็กลับมาเป็นนายกใหม่ หรือถ้าตัดสินให้พ้นจากตำแหน่ง รัฐสภาก็ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถ้ารักษาการแบบนี้ก็จะหมดสภาพและเป็นไปตามที่บางขบวนกำลังด้อยค่าพลเอกประวิตรอยู่อย่างเอาจริงเอาจัง สอง รักษาการแบบปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี คือแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศชาติและราษฎร และบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐธรรมนูญ ตลอดจนกฎหมาย ถ้ารักษาการแบบนี้ก็จะเป็นการให้ประชาชนได้ชิมลองว่าหลังเลือกตั้งถ้ามีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีจะบริหารบ้านเมืองให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและราษฎรหรือไม่ และถ้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องคำนึงว่าโดยราชนิติโดยราชวัตรของขุนนางข้าราชการที่มีความจงรักภักดีและธรรมเนียมอันมีมาแต่ก่อนผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีต้องขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายรายงานและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับคำแนะนำต่างๆที่อาจจะทรงมีตามพระราชประเพณีในระบอบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งอยากจะเตือนว่าแต่ก่อนมานั้นนายกรัฐมนตรีจะถือราชวัตรในการเข้าเฝ้าถวายรายงานเดือนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยในวันจันทร์ที่สองของเดือนก็คอยติดตามดูกันครับว่าพลเอกประวิตรจะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีแบบไหนด้านวิษณุเครืองามชี้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์กลับมารักษาการนายกรัฐมนตรีได้หากเป็นครม.รองนายกคนอื่นก็รักษาการนายกรัฐมนตรีได้หากพลเอกประวิตรไม่พร้อมขึ้นอยู่กับมติรัฐมนตรีรวมถึงพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สามารถรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยและให้ชี้แจงกลับไปยังศาลภายใน สิบห้า วันว่าขณะนี้ทีมกฎหมายของนายกได้เตรียมคำชี้แจงเอาไว้แล้วแต่อาจต้องปรับแก้เพราะก่อนหน้านี้ยังไม่ทราบว่าใครจะต้องเป็นผู้ชี้แจงแต่เมื่อศาลระบุชัดเจนให้ผู้ถูกร้องคือนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ทำคำชี้แจงก็ต้องปรับให้สอดคล้องกัน รองนายกวิษณุระบุว่าจากนี้พลเอกประวิตรจะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ ส่วนคณะรัฐมนตรีก็ยังคงทำหน้าที่ตามปกติ และพลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไป แต่หากครม.เห็นควรว่าเป็นคนอื่นมาทำหน้าที่ก็สามารถทำได้โดยพลเอกประวิตรเองก็มีสิทธิปฏิเสธไม่รับหน้าที่รักษาการ เช่นพลเอกประวิตรหกล้มทำหน้าที่ไม่ได้ก็ต้องเป็นคนอื่นมาทำหน้าที่แทน และส่วนตัวนั้นไม่พร้อมทำหน้าที่เช่นกัน เพราะหนักกว่าพลเอกประวิตรอีก แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ทั้งนี้หากรองนายกรัฐมนตรีทั้งหกคนไม่สามารถทำหน้าที่ได้ ยังมีรัฐมนตรีคนอื่นทำหน้าที่แทน รวมถึงพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ยังมีสิทธิ์รับหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีได้ด้วยพลเอกประวิตรในฐานะรักษาการนายกมีอำนาจนำกฎหมายสำคัญ เช่นร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสขึ้นทูลเกล้าได้ เพราะมีอำนาจเต็ม แต่ร่างกฎหมายดังกล่าวก็ต้องใช้เวลา เพราะศาลรัฐธรรมนูญอาจมีคำวินิจฉัยก่อน นอกจากนี้รักษาการนายกรัฐมนตรียังมีอำนาจที่จะประกาศยุบสภาได้ แต่ก็เชื่อว่าคงไม่ทำแบบนั้นอย่างไรก็ตาม ส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ แต่ก็ยินดีให้คำแนะนำหากต้องการความเห็น ซึ่งเมื่อวานนี้ได้แจ้งแนวปฏิบัติตามข้อกฎหมายให้ครม.ได้รับทราบแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News และคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ